Unbox กับ J-HERO กลับมาแล้วนะครับผม thumbnail ก็บอกอยู่แล้วนะว่าผมมารีวิวอะไร ก็เจ้านี่ครับผม Ride Chemy Trading Card Phase 1 นะครับ สีส้มแปรดสวยมากเลย นี่ตัวกล่องนะจะเห็นได้ว่าเนี่ยมีแค่ก็อตชาร์แล้วนะ นี่นะ ให้ดูดีไซน์ ทั้ง 6 ด้านนะ นี่ ก็สิ่งที่อัปเดตเพิ่มเติมจากเฟส0เลยก็คือตอนเฟส0อ่ะ กล่องหนึ่งอ่ะจะมี 30 ซอง ซองละ 3 ใบ ถ้ายกกล่องก็คือได้ไปเลย 90 ใบ ส่วนอันนี้มี 20 ซองครับผม แต่ว่าซองหนึ่งอ่ะจะมี 5 ใบครับผมก็เท่ากับว่ายกกล่องเนี่ยจะมี 100 ใบนะ และอย่างหนึ่งก็คือเฟส0เนี่ยมันมีการ์ด 25 ลายครับผม แล้วก็ถ้าซื้อยกกล่องนั้นไปอ่ะก็ได้ครบทุกลายแน่นอน แต่เฟส1อันนี้ก็จะเฮียบขึ้นมาหน่อยก็คือมีทั้งหมด 88 แบบด้วยกันครับ แต่ว่าถ้าไม่นับลายที่มันเป็นลายเดียวกันแต่ว่าคนละ rate นะ ก็จะมีอยู่ 57 ลายครับผมอ๋อแน่นอนว่าอันเนี้ยเพื่อนผมคนดีคนเดิมนะ ซื้อมาให้จากญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ และแน่นอนว่ามันแกะมาให้ผมเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็เนี่ยฮะเหมือนกับเฟส0ได้เลยแค่เปลี่ยนสีกล่องนะ เรามาดูกันครับว่า 100 ใบที่เพื่อนผมยกกล่องมาให้ในกล่องเนี่ย มันจะมีลายอะไรบ้างอ๋อก่อนอื่นนะฮะผมต้องขอบอกก่อนว่า เนื่องจากว่าเซตเนี่ยมันจะเริ่มมีการ์ดแบบหลาย rate มากขึ้นนะ จากเฟส0อะที่มันมีแค่ Common กับ Legend ก็ในเฟส1ฮะก็จะมี rate เพิ่มขึ้นมาอีก 2-3 rate นะ ก็คือมันจะมี rate R ครับผมซึ่งก็คือ Rare SR Super Rare UR Ultimate Rare LP Legend Parallel ก็เป็นการ์ด Legend แต่เป็นอีก art หนึ่งนะ แล้วก็มี EX Extra การ์ดที่มีตรงเนี้ย10 นะ เอาเป็นว่าหลังจากที่ผมชำแหละดูว่าทั้งกล่องเนี่ยผมได้ตัวอะไรบ้าง ผมจะมาชี้ให้ดูเลยว่าการ์ดแต่ละ rate มีความแตกต่างกันยังไงนะ โอเค เริ่มจากปึงแรกนะ ใบแรกสุดนะก็ด็อกเตอร์โคโซนะ มาดูว่ามีกี่ใบ 1 2 3 3 ใบด็อกเตอร์โคโซนะฮะ มี 3 ใบนะครับผม ซึ่งก็เป็นเรท C นะด็อกเตอร์โคโซเรท C มี 3 ใบนะครับผม ต่อ Burning Nero มาดูกันมีกี่ใบ 1 2 3 Burning Nero Common นะ มี 3 ใบ ต่อไปไคเซอร์บีไคเซอร์บีนะ 1 2 3ไคเซอร์บี Common 3 ใบครับผม ต่อไป ชื่ออะไรวะเอาจริงฟอนต์มันอ่านยากมากเลยอะเนี่ย ดูวิกิเทียบแล้วกัน ง่ายดี ไฮเคสอ่านงี้จริงดิ ก็ในวิกิอ่ะมันอ่านว่า High Case Q แต่ผมว่าตัวเนี้ยมันไม่น่าใช่ K หรอกนะ 1 2 3มี 3 ใบนะครับ ต่อไป Deep Mariner 1 2 3 Deep Mariner นะ Common 3 ใบซาสเกะมารุซาสเกะมารุมันนับกันนะ 1 2 3 4ซาสเกะมารุมี 4 ใบครับผม นี่ ต่อไป เกคิโอคอปเตอร์ นะ 1 2 3ก็เป็นการไทซีเหมือนกันนะ 3 ใบ นี่ ต่อไปนะ คาริวดอสนะ 1 2 3เลซีเหมือนกัน มี 3 ใบนะ ผมจะพยายามไปให้ไวที่สุดนะ เอาจริงๆ ตอนเนี้ยผมนับดูแล้วมันก็มีประมาณเฉลี่ยอยู่ที่เอา common นะก็คือลายละ 3-4 ใบนะ แกนเวล 1 2 3 แกนเวล มี 3 ใบนะ เป็น common ด้วย ต่อไปสไปเคิลรู้ป่ะ ผมนึกถึงไอเนี่ย จักรยานใน e x เลยสไปเคิลมีกี่ใบ 1 2 3 ใบ นี่สไปเคิล3 ใบ ต่อไป เกนเกนโชโช เดี๋ยว เกนเกนโชโชบล็อกที่แล้วมันก็มีนะไอตัวเนี้ย อ่ะนับนะ 1 2 3นี่ก็เกนเกนโชโชในกล่องนี้ก็มี 3 ใบนะเทียบกล่องที่แล้วมีตั้ง 7-8 ใบ ลายต่อไป Bullet Bang นับมา 1 2 3 Bullet Bang มี 3 ใบ ต่อไป Pirate กล่องที่แล้วก็มีใบเนี่ย 1 2 3 นี่ Pirate 3 ใบนะ ก็ common เหมือนกัน เท่าที่ผมดูจากตาเนื้อเนี่ยผมว่า ทั้งเซตปึงแรกเนี่ยเป็น common หมดเลยนะ ต่อไป Mad Wheel อันนี้ก็เป็นการ์ดที่สปาน่าใช้แปลงร่างนะ 1 2 2 ใบ Mad Wheel ก็ common ทั้งคู่นะ ต่อไป คาแมนทิส 1 2 3คาแมนทิสมี 3 ใบ ต่อไป โอโดริปป้า 1 เป็น common หมดเลยนะ นี่โอโดริป้า3ใบด็อกคิริมาจินอีกแล้ว1 2 3นี่ด็อกคิริมาจิน3ใบต่อไปกัชโชเวลอีกแล้วนะมึง1 2 3กัชโชเวล3ใบต่อไปฮะชื่ออะไรวะสมาร์ทโฟน1 2 3สมาร์ทโฟนมี3ใบต่อไปกระจัวปิกาโฮทารุพิกาโฮทารุอ่ะ1 2 3พิกาโฮทารุ3ใบก็จะมีเคมี่ที่เป็น common 20 ลายลายละ 3-4 ใบนะอ่ะเปรียบเทียบให้ดูนะการ์ด common ที่ลายเหมือนกันระหว่าง phase 0กับ phase 1นะตัว art ตัวอะไรเนี่ยก็คือ เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะตัว ความเงากระดาษตัว material ตัวอะไรก็คือแม่งเหมือนกันเด๊ะเลยมันมีจุดเดียวเท่านั้นครับที่ต่างกันครับผมก็คือนี่ฮะโฟกัสให้ตัวรหัสที่อยู่ในการ์ดนะครับผมก็ phase 0นะมันก็จะขึ้นต้นด้วย RT0 นะเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นของ phase 1นะก็จะขึ้นด้วย RT1 นะครับนี่จะขึ้นต่างกันนะ แต่มันก็คือ rate เดียวกัน วัสดุแบบเดียวกันแค่ คนละรหัสเท่านั้นเอง ปึ๊กต่อไป เท่าที่ดูด้วยตาเนื้อมันก็เริ่มแบบว่ามีความแบบระยิบระยับแล้วนะต่อไปอันนี้ก็น่าจะเป็น ปึงการ์ดที่ไม่ใช่ common บ้างนะนี่เนี่ยดูในกล้องก็รู้สึกได้ถึงความแบบระยิบระยับนะเริ่มจาก อันนี้เป็น Hopper One นะครับผม rate R rare นะนี่ก็จะมีความวิ่งแบบนี้ มี Hopper One rate rare นะครับผม3ใบสวยกริบเลยต่อไปครับผม Streamliner นี่ rate R เหมือนกัน 1 2 3 Streamliner rate R นะนี่มี3ใบเหมือนกันสวยวิบเลยก็ต่อไป X Wizard ครับผมก็จะเป็น rate EX นะเพราะว่าเนี่ยฮะเคมี่มีพลัง10ก็คือมันจะเป็น rate เฉพาะสำหรับเคมี่ที่มีไอ้ตรงเนี้ย10นะก็ ดูรายละเอียดทองแบบว่าไงสวยกริบเลย มีใบเดียว ลายต่อไป นี่ Mask Rider Den O นะเป็น Denliner เฮ้ยสวยเลยอันนี้เป็น rate LP ครับผม Legend Parallel อีก art หนึ่งนะ ของการ์ดรุ่นพี่ ต่อไปอันนี้แน่นอนเป็นการ์ดเรท L นะ Mask Rider Bill ต่อไป Mask Rider Hibiki ก็ L เหมือนกัน อากิโตะ เป็นมังกรนะ เท่เลย L ต่อไปโอโดริป้าเรท R นะยังมีกี่ใบ 1 ใบเดียวโอโดริป้าเรท R นะ นี่มีใบเดียว เฮ้ย อันนี้สเกโบเรท UR นะครับผม เอ้ย มีเรท R ด้วยใบหนึ่งเอ้ย ไม่ดิ 2 เฮ้ย 3 ผมได้สเกโบเรท R 3 ใบครับผม แล้วก็ UR อีกใบหนึ่งนะอัปปาริบูชิโดนะ ได้ UR เหมือนกัน แล้วก็ R กี่ใบ1 2 3เหมือนกัน ได้อัปปาริบูชิโดเรท R 3 ใบ แล้วก็ UR อีก 1 ต่อไป Antrooper เฮ้ย อันนี้เป็นเรท SR นะครับผม นี่ Antrooper แล้วก็มีเรท R ด้วย 1 2 3 4 เฮ้ย ก็ Antrooper ผมได้เรท R 4 ใบนะครับผม แล้วก็นี่ SR อีก 1 ใบ ซื้อยกกล่องได้การเรทสูงๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Wrestler G นี่ UR และใบหนึ่ง ใน UR บ่อยมาก ต่อไป อันนี้เป็น SR ครับผม แล้วก็ R เอาเรื่องว่ะ Wrestler G นะครับผม นี่ผมได้ R มา 4 ใบครับผม แล้วก็มี SR ใบหนึ่งครับผม แล้วก็ UR ใบหนึ่ง Co Dash ครับผม นี่ของหายากในหนังไรเดอร์นะ ก็คือมอไซค์ อันนี้เป็น Ultimate Rare เลยนะ ใบหนึ่งต่อไป SR มี 2 ใบครับผมก็คือเป็น UR กับ SR High KQ อันนี้เป็น SR 1 SR ใบเดียว ปิกะโฮทารุ อันนี้เรท R นะ 1 ปิกะโฮทารุ R อีก 1 ใบ Burning Nero SR 1 ใบ Pirate เรท R 1 ใบ 1 ใบจริง แกนวอลเรท R ก็ 1 ใบ Spiker เรท R ก็ 1 ใบ แล้วก็เกนเกนโชโชเรท R 1 ใบครับผม
อ่ะให้ดูความแตกต่างระหว่างการ์ดในแต่ละเรทครับผม เริ่มจากเรท normal สุดนะก็คือเรท C common นะ นี่ตัวการ์ดก็จะเป็นการ์ดเคลือบเงาธรรมดาแบบนี้ ต่อไปเรท R ครับผม rare ก็จะเริ่มมีความแบบเคลือบ metallic มาหน่อยนะ เนี่ย จะสังเกตได้ว่ามันจะวิบวับ กว่าที่คิดนะ ต่อไป SR นี่ เอาจริงป่ะ ผมว่า SR กับ R มันก็ยังดูมีความแบบใกล้เคียงกันอยู่นะเนี่ย ในคลิปอะมันอาจจะไม่เห็นถึงความแตกต่างนะ แต่ว่า SR มันจะมีความแบบ งั้นเดี๋ยวผมลองเอามา บวกกับแสงเล่นๆก่อนนะ เริ่มจากเรท R ก่อนนะ พอบวกกับแสงแล้ว background ก็จะมีความแบบมืดๆสว่างๆสับกันไปนะ ต่อไป SR ไม่รู้ว่าคนดูรู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึกไหมผมว่า SR ตัว ความวิบวับอะมันจะมีความแตกต่างจาก R อยู่นะ ต่อไป Ultimate Rare นี่ตัวเลขแล้วก็ส่วนที่เป็น art ของพลังอะแล้วตัวอักษรตัวหลอดอะไรเนี่ยก็จะมีความแบบว่าเคลือบสีทองอะเนี่ยมันก็จะแบบทองสะท้อนแสงระยิบระยับเลยแบบนี้ ต่อไปครับผมนี่เรท L ครับผม เรท L ผมว่ามันจะมีความแบบอัปเกรดจาก C ขึ้นมาหน่อยก็ตรงที่ว่าเรท L อ่ะมันจะเป็นเคลือบแบบออก metallic นิดนึงอ่ะ เฮ้ยผมว่าเรท L อ่ะมันก็มีความ วิงวับใกล้เคียงกับเรท R อยู่เหมือนกันนะ ก็คือเรท L อ่ะมันจะเป็นการ์ดพลังของไรเดอร์รุ่นพี่ ต่อไปอันนี้ LP ฮะ Legend Parallel ก็นอกจากงาน art ของการ์ดที่จะแตกต่างกับการ์ดเรท L แล้วก็คือการ์ดเรท L อ่ะ art ก็จะเหมือนกันหมดก็คือจะมีตัวไรเดอร์รุ่นพี่ยืนทางซ้าย แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเสมือนเคมี่จากพลังของไรเดอร์รุ่นพี่ตัวเนี้ยยืนทางขวาก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย แต่ว่า LP ครับผม Legend Parallel ก็จะเป็นอีก art หนึ่งที่ต่างกันออกไปเลย เออใช่ เคมี่ปกติของ Gotchard อ่ะมันก็จะมีอีกเรทหนึ่งนะก็คือเรท P Parallel ซึ่ง ใช่เปิดมาแล้วไม่มีครับผม ต่อไปครับผมอันนี้เป็นเรท EX นะครับผมก็อย่างที่บอกครับผมก็คือเป็นเรทสำหรับเคมี่ที่มีพลัง 10 นะ และสิ่งที่แตกต่างที่ผมเห็นแล้วก็คือข้างหลังครับผม คือโดยปกติอะเคมี่1-9อะมันจะเป็นหน้าไรเดอร์ครึ่งหนึ่งใช่ไหมเพื่อที่จะแบบว่าหาคู่มาประกบกัน แต่นี่พอเป็น 10 แล้วอ่ะมันไม่ต้องคู่ใครแล้วอ่ะ ดังนั้นข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเป็น X อย่างนี้เลย เท่ใช่ไหมล่ะ นี่นะ การ์ด100ใบ 88 number นะ หรือถ้านับที่มันเป็นลายเดียวกันแต่คนละเกรดก็จะมี 57 ลาย นี่ยังไม่หมดนะ โต๊ะวางไม่พอครับผม ต่อเก้าอี้ช่วยนะ มันต้องมี 88 number ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมนับก่อนนะว่าในกล่องที่ผมได้เนี่ยมีกี่ number นับก่อนนะ 1 2 3 4 5
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 21 22 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
35 36 37 38 39 40 1 2 3 4 5 4 6 46 number ครับผม ก็ถ้ารวมพวกที่มันเป็นลายเดียวกันแต่คนละเกรดก็จะเป็นนับนะ 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 6 7 8 9
20 20แล้วนะ อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว
อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว20อยู่นะ อันนี้มีแล้ว
21ลายที่21 22 23บูชิโดยังไม่มี24 25อันนี้มีแล้ว26 27 28 9 30 31 32 32ลายก็ไม่ครบนะ นี่คือเคมี่5ใบจากเฟส0ที่ไม่มีคู่นะครับผม เรามาดูกันว่าถ้าเราซื้อเคมี่ของเฟส1มาแล้วเนี่ย มันจะมีคู่ไหมในที่สุดก็ครบคู่สักทีนะ เดี๋ยวหงายดูทีละชุดดีกว่าเริ่มจากคู่นี้ก่อนนะ นี่แมดวิลกับไพเรตนะก็แมดไพเรตต่อไปคู่นี้ Burning Nero กับ Gorilla Sensei Burning Gorilla ต่อไปเซตนี้ Deep Mariner กับ Venom Drake นะ Venom Mariner ต่อไป คู่นี้ก่อนแล้วกัน ขอเปิดทีละใบนะ นี่เกนเกนโชโชกับ Bullet Bang นะ ก็จะเป็น Bullet โชโชต่อไปคู่นี้ Energy กับ ซาสึเกะมารุ Energy มารุนั่นเอง ในที่สุดก็ครบคู่สักทีนะครับ ต่อไปก็เหลือแค่เรามาดูการที่เหลือกันบ้างดีกว่าครับผมว่ามันจะสามารถจับคู่กันเองได้หรือไม่ได้มาอีก 5 คู่นะครับผม เริ่มจากคู่แรกก่อนนะ Laser G กับ Ant Trooper นะ นี่ก็จะคู่กันเป็น Ant Laser คู่ต่อไป อัปปาเรบูชิโดกับสเกโบคู่นี้ก็จะเป็นอัปปาเรสเกโบนะฮะ ต่อไป อัน สมาโฟนกับปิกะโฮทารุนะ คู่กันก็จะเป็น ซูมาโฮทารุนะครับผม ต่อไปคู่นี้ โอโดริป้ากับคาเมนทิสนะ ก็จะเป็นโอโดริแมนทิสนั่นเอง ต่อไปคู่นี้สไปเคอร์กับ สไปเคอร์กับแกนวานะ ก็จะคู่กันเป็นสไปวานั่นเอง นี่ก็เป็น อีก 6 ใบที่ไม่มีคู่เหงาอีกเช่นเคยนะครับ ต้องซื้อเฟส 2 ต่อสินะ
โอเคฮะ จบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า สงสัยใช่ไหมว่าทำไมคลิปนี้ถึงไม่มี ลอมาเสียบกับเข็มขัด ก็ เข็มขัดผมยังไม่มาครับผม ก็เดี๋ยวไปทบในช่วงรีวิวเข็มขัดก็ชาร์จไดเวอร์แล้วกันนะ ก็ขอปิดแต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วก็ คอมเมนต์ได้นะ เป็นกำลังใจให้ช่อง J-HERO และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เทปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
ก่อนจบคลิปนะครับผมก็มีเรื่องจะบอกทุกคน ผมจะแจกไอ้นี่ครับผมนี่ Weekly Playboy เล่มที่ 44 ประจำ ปลายเดือนตุลาคมปีนี้นะ นี่สองพี่น้องแห่งความมืดขึ้นปกเลยนะฮะ พี่ต้นไปหิ้วมาจากญี่ปุ่นและพี่เปา เป็นคนออกตังค์นะครับ นี่นะก็จะมีเซตถ่ายแบบของสองคนนี้นะ แล้วก็นี่มี DVD เบื้องหลังด้วยนะ แล้วก็ยังมีเซตถ่ายแบบของนักแสดงไรเดอร์อื่นๆ รวมอยู่ในนี้ครับผม อ่ะ แจก 1 รางวัลนะครับผม ส่วนกติการ่วมสนุกนะ เดี๋ยวผมไป ประกาศในแฟนเพจ J-HERO ครับ โอเค จบเพียงเท่านี้ครับ บาย